One, two, three, come on!
Come on, come on.
เปิดลังสุ่มเสื้อบอลไทยลังที่3ตอนที่3จ้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมThe nuiนะครับอีกครั้งนึงนะครับ สนุกสนานมากสำหรับลังที่3นี้นะครับซึ่งต่อกันเลยดีกว่านะครับไม่ให้เสียเวลา ใครที่เป็นสาวกเสื้อบอลไทยสโมสรฟุตบอลไทยนะครับ สองลังที่ผ่านมาเนี่ยบอกได้เลยว่าแบบตื่นตาตื่นใจมากนะครับเพราะว่าเป็นเสื้อแบบ สโมสรฟุตบอลไทยเก่าๆที่เก็บไว้นะครับ ใครที่แบบชอบของเก่าอะไรเงี้ยก็น่าจะสนุกสนานกันนะครับมาต่อกันเลยนะครับสำหรับลังที่3นี้ลังนี้ก็น่าจะจบแล้วล่ะวันนี้สำหรับ ไอ้ลังที่3นะครับคลิปที่3แล้วนะครับมัน เฮ้ยมันเยอะมากเลยนะจริงๆนะผมตื่นเต้นมากเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางทีก็ลืมไปแล้วว่าตัวเองแบบ สะสมเสื้ออะไรไว้บ้างนะครับ ก็เนี่ยพับแล้วก็ลังแล้วก็ซ่อนเมียไว้นะครับไม่ให้มันรู้ว่าเราสะสมเสื้ออะไรไว้บ้างนะครับเดี๋ยวมันจะขโมยไปขายนะครับ มาต่อกันเลยนะครับไม่เสียเวลามาคลิป3นะครับ อันนี้ โอสถสภา สโมสรสมัยนั้นโอ้โหนักเตะดังๆเยอะนะครับจักริดบุญคำสรายุทธชัยคำดี หรือว่าเจ้าบอย มือประตู นอนหลับฝันดีของเราเมื่อก่อนก็อยู่สโมสรนี้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็น ตัว ที่ขายแฟนบอลนะครับ ตัวที่ขายแฟนบอลเนี่ยอย่างที่เล่าไปนะครับมันจะมีตัวนี้ นี่ตัวนี้แกสปอร์ต FC นะครับ สำหรับขายแฟนบอลโลโก้ไทยลีกนะครับนักบอลก็จะใช้เป็นแบบตัวปักตัวที่ขายแฟนบอลก็จะเป็นตัวนี้ ทางแกสปอร์ตก็จะเรียกว่าเป็นตัวสติ๊กเกอร์โลโก้นะครับ การท่าเรือนะครับการท่าเรืออันนี้เป็นทีมเหย้านะครับปี 2000 ไหนว่า2010นะครับ2010ตัวนี้ โลโก้เล็กนี้นะครับถ้าเป็นโลโก้เล็กนี่ก็จะเป็นใช้แบบ แข่งถ้วย AFC นะครับ AFC นะครับปีนั้นโค้ชเตี้ยก็ยังคุมทีมอยู่เลยนะ ป้ายนะครับ790 บาทนะครับตัวนี้ของใหม่ป้ายห้อย สวยดีนะครับตัวนี้ เก็บ คุณรู้ไหมเนี่ยว่าเวลาแบบรื้อออกมากับเวลาเก็บเนี่ย ผมเสียเวลาเก็บเยอะมากนะเพราะว่า ต้องมาพับใส่ ใส่ถุงใส่อะไรของมันอีกนะเพื่อที่จะเอาเข้าลังได้นะ อันนี้สโมสร สโมสรมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับตัวนี้ ตัวนี้เกรดเพลเยอร์นะครับเกรดเพลเยอร์ เบอร์26ใครใส่ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ เขาเอามาเซลล์ก็เราก็รีบคว้าไปก่อนนะครับ ตัวสะสมรู้สึกจะใส่ปี 2009 นะรุ่นนี้เป็นทรงเสื้อแกนสปอร์ตปี 2009 นะครับ ไม่ติดชื่อด้วย ตัวต่อมา ตัวนี้ สโมสรไทย คอสตูม หรือว่าสโมสรกรมศุลนะ ตัวนี้นะครับสโมสรกรมศุล ตัวนี้สวยนะครับ สีฟ้านะครับด้านหลังนี่ จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีสองสีนะสีเหลืองกับสีฟ้านะครับ กรมศุล ไม่มีมีอยู่เอ้ยยังมีอยู่นะสโมสรกรมศุลตอนนี้ ก็เล่นอยู่ ที2ใช่ไหมสโมสรกรมศุลนะครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ดูไปแล้วนี่ตัวนี้เสื้อเมืองทองปี 2008 นะครับสมัยเล่นดิวิชั่น 1นะครับได้แชมป์ด้วยล่ะนะปีนั้นก็ เป็นยุคขึ้นมาของกวินเลยนะกวินแบบเริ่มต้นได้ดีนะครับ เดี๋ยววันหลังค่อยมารีวิวกันนะเจาะกันไป ตัวนี้ คลิปที่แล้วรู้สึกจะเป็น อะไรนะ TTM พิจิตรใช่ไหมปีนี้ก็จะเป็น TTM สมุทรปราการ นะเมื่อก่อนก็ สมุทรสาคร TTM สมุทรสาครนี่ แล้วก็ TTM สมุทรสาครนะครับ ตัวนี้ก็เกรดเพลเยอร์เหมือนกันนะครับ มีสกงสกรีนแบบ ถ้าเป็นขายแฟนบอยบางตัวก็จะไม่มีตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับมีโลโก้นี้ด้วย ฟิชโชนะครับเพราะว่ามีโรงงานอยู่ที่สมุทรสาครมั้ง ใช่ไหมก็เลยไปขอสปอนเซอร์กันมา ครับ ต้องใส่ไว้ก่อนต้องใส่ถุงไว้ก่อนเดี๋ยวลืมว่าถุงไหนมาจากไหนเพราะว่าจะพยายามให้มันอยู่ในสภาพ เดิมของมันมากที่สุดนะครับ นี่ก็ธนาคารสโมสรมหาวิทยาลัยกรุงเทพเหมือนกันนะครับ ผมมีมหาวิทยาลัยเยอะมากเลยนะวิทยาลัยกรุงเทพ ตัวนี้ การท่าเรือ 2009 นะครับทีมเยือนนี่โลโก้ อันนี้โลโก้เต็มนะครับเมื่อก่อนมันจะเป็นโลโก้แบบ โลโก้คล้ายแมนยูอะเลขแรกใช้เลขแรกนะปี 2009 โลโก้คล้ายแมนยูนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นโลโก้นี้แล้วก็มีโลโก้อีกอันนึงนะช่วงหลังๆนะครับ ตัวนี้ก็สวยดีนะครับผมชอบ ทุกตัวละจริงๆตัวที่สะสมเนี่ยไม่ต้องห่วงชอบทุกตัว ไม่ต้องบอกว่าตัวไหนชอบไม่ชอบ ตัวนี้การท่าเรือนะครับทีมเยือนนะครับ มีโลโก้นี้นั้นโน่นนี่ด้วยนะ นี่นะฮะ เรือนี่เกรด player มั้งใช่ไหม เมื่อก่อนทรงเสื้อเนี้ยมันนะอย่างที่เคยเห็นน่าจะเคยผ่านตามา ทีมเยือนของอะไรนะ โคกบางพระไหมก็คือเป็นทรงเสื้อเนี้ยเสื้อทีมเยือน เป็นทรงเสื้อเดียวกันเพราะว่า มันก็เมื่อก่อนมันก็ยังแบบ ไม่ได้มีตัวเสื้ออะไรให้เลือกมากนักมีอันไหนมันแบบ อ้าวใส่ๆไปให้มีใส่แข่งไปนะครับก็แบบไม่ได้แบบออกแบบมาเจาะจงว่า เสื้อตัวนี้ใส่สำหรับสโมสรนี้นั้นน้นนี้อะไรไม่ นะครับ มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับตัวนี้ นี่ player นะ ตัวนี้สวยดีนะครับ มีเยอะมากเลยอะ ทีก็เซลล์บางทีก็ นะคว้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอุ๊ย อ่ะมาต่อกันที่ นี่ตัวนี้ การท่าเรืออีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตัวคลาสสิกเลยนะ เห็นเล่นๆกันอยู่นะตัวนี้ ได้กันไป 4-5 พันนะมั้งตัวนี้เห็นเขาว่ากันนะ การท่าเรือนะครับ สแตมเก่านะแท็กรุ่นเก่านะ ตัวนี้ <coughs> นะครับ รุ่นคลาสสิกคือตัวนี้ พิเศษคือมันสามารถ ติด สปอนเซอร์อะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นมิตซูบิชิโคคาโคล่ากระทิงแดงหรือว่าจะเป็น พิมพ์ไอที่เป็นแบบสปอนเซอร์การท่าเรือเป็นฟอนต์ไอเป็นตัวอักษรภาษาไทยก็สามารถติดได้นะครับ นี่ แกสปอตทำออกมานะครับ การท่าเรือนี่แบบเป็นสโมสรที่แบบ มีสปอนเซอร์เสื้อแข่งเยอะมากเลยนะทั้ง อะไรนะ โคม่าก็ใช้มิซูโน่ก็ใช้อัมโบรก็ใช้ใช่ไหม ก็ดีนะผมว่าเปลี่ยนไป จะได้แบบ ไม่ซ้ำ ตัวนี้มีคนมาขอซื้อผมอยู่นะครับตัวนี้ สโมสรไทยฮอนด้านะครับ บอกปีนี้ปกเกล้าเริ่มเล่นไทยลีกใช่ไหมนี่ตัวนี้ ตัวนี้ผมว่า เดฟโฟออกมาทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ สวยดีไทยฮอนด้า ไทยฮอนด้านี่มีทีมเยือนสีแดงนะครับ ทีมเหย้าสีขาวนะครับ ด้านหลังไม่มีอะไรสปอนเซอร์จุดเดียว นะครับ จำไม่ได้นะปีไหนนะ โลโก้มันเป็นโลโก้แบบ โลโก้รถมอเตอร์ไซค์อยู่เลยอะ ก่อนที่มาเปลี่ยนโลโก้หลายหลายโลโก้มากเลยนะไทยฮอนด้า นี้ดูแล้วใช่ไหมอันนี้ดูแล้วไม่แก่ละ ตัวนี้ เดฟโฟอีกตัวหนึ่ง อันนี้คือนครปฐมนะครับ นครปฐม นครปฐม FC ตัวนี้เดฟโฟนะครับ โฟ เบอร์3ที่มันไม่มีชื่อเพราะว่า ฟอนต์ของเดฟโฟอ่ะอันนี้เป็นเบอร์เดฟโฟนะเป็นสกรีน เบอร์เดฟโฟกับฟอนต์เดฟโฟในปีนั้นอ่ะมันคนละแบบกัน คือสโมสร นครปฐมเนี่ยเขาจะใช้โลไอ ฟอนต์ชื่ออีกแบบนึงนะครับคือเขาทำเองอะแหละนะครับ มันก็เลยแบบ ตัวนี้ไม่ได้ติดชื่อมานะครับเกรด player นะตัวนี้นะ player เลยละตัวเนี้ย ซึ่งก็เกรดเดียวกันกับแฟนบอลน่ะแหละ <laughs> สโมสรเนี่ยด้วย สโมสรเมื่อก่อนแบบยังใช้แบบเนี้ย เป็น transfer เป็นแบบ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ print screen print อะไรเงี้ย ใช้แบบโลโก้ไก่กาอยู่เลยอะเนี่ย แต่คลาสสิกนะน่ารักดี โลโก้นะหมูป่า หมูป่าราชาตอนนี้ เอาใจช่วยให้กลับขึ้นมาเล่นไทยลีกได้นะครับ พวกทีมจังหวัดนะน่ารักดี อันนี้ นี่ปี ไหนจำไม่ได้ น่าจะปี 2009ครับ นี่ทีมเยือนนะครับ 2009 2010 เนี่ยแหละ เอ๊ะ 2009 นี่โลโก้นี้ ใช่ นี่นะครับเสื้อเกรด player นะครับตัวนี้ สโมสรโอสถสภา นะครับ เมื่อก่อนใช้โอสถสภาเฉยๆยังไม่ใช้โอสถสภา M150 อะไรยังไม่ใช้นะครับ ชื่อเบอร์ อีวานลุตเมนซ่านะครับกองหน้าสมัยนั้นนะครับ สวัสดี เมื่อก่อนจะมี2สีนะสีเหลืองกับสีแดงนะครับสำหรับ สโมสรโอสถนะครับ ตัวต่อมาตัวนี้ ขึ้นเหนือกันบ้างนะครับสำหรับ นี่ ตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบนะ เพราะว่าโลโก้สปอนเซอร์มันเท่เลยมันเป็นร้านแบบ ของฝากที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับร้าน วรรณสนั่นนะครับเป็นของฝากเชียงใหม่นะร้านใหญ่นะแล้วก็มาสนับสนุนสโมสรในจังหวัดตัวเองอ่ะผมว่ามันเป็นเรื่องน่ารักอ่ะก็คือร้านอยู่ในเชียงใหม่อยู่แล้วอ่ะ มันก็ต้องมาสนับสนุนสโมสรที่อยู่ใน จังหวัดตัวเองสิถึงจะถูกนะครับ ตัวนี้ ใช้ตามูโดนะครับ ตามูโดตัวนี้ เมื่อก่อนตัวเท่าไหร่วะ ไม่มีราคาแล้วประมาณ 400-500 นะครับ 400-500 เดี๋ยวชายเสื้อหลังมีตรงนี้ด้วย นี่ส้มตำ <laughs> ส้มตำโคกหลวง น่ารักน่ารักดีนะครับแล้วก็มี โลโก้ช้างขาวด้วยนะครับ <coughs> นี่ครับ เชียงใหม่ ไม่มีขายแล้วตัวนี้ ทำออกมาแบบไม่เยอะมากนะครับ ผมมีอีกสีหนึ่งสีน้ำเงินอยู่ด้วยนะครับแต่ไม่ได้อยู่ในลังเนี้ยตอนนั้นเอาไปใส่แล้ว อันนี้อ่ะชัยนาท ชัยนาทชัยนาทชัยนาทนี่ เย้เก้ โอ้ย เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย มันเป็นเรื่องน่าเศร้าจริงๆนะสำหรับ คนที่แบบไอ้เชี่ยแม่ง สะสมเสื้อบอลไทยอะโลโก้เนี่ย ดูใกล้ๆคือโลโก้ มันพังแล้วอะ โอ้ไม่กล้าแกะออกมาดูเลย เนี่ยโลโก้มันละลายติดถุงมาแล้วคุณผู้ชม โอ้ย เนี่ยคือขนาดคือเราเก็บไว้แบบดีๆมากเลยนะ อ่ะ มันชัยนาทนะครับใช้คัปป้านะครับเนื้อผ้าดีมากเลยนะเบาสบายนะครับเป็นพิมพ์ลายลงไป ครับ เดี๋ยวดูโลโก้ตัวโอ้เละเละหมด เจ้า นี่คือถ้าไม่เอาออกมาดูก็จะไม่รู้นะว่ามัน โลโก้มันเละแล้วนะเนี่ยอันนี้คือทีมเยือนนะครับทีมเหย้าก็จะเป็นสีชมพู เนี่ยโลโก้มัน เละอ่ะ เศร้าเลยเนี่ย สวยดีนะครับเนื้อผ้าดีใส่สบายตัว ราคาป้ายมัน620 บาทนะครับ ตัวนี้ ยุโรปก็ใช้ทรงนี้แหละนะครับ นี่เศร้าจริงๆเนี่ยไม่ใช่แบบทำแซงมาเศร้านะเพราะว่า เราเป็นคนรักเสื้อบอลไงแล้วแบบเฮ้ยเสื้อมันแบบ โลโก้มันแบบไม่ดีคุณไม่ดีไม่มีคุณภาพอะไรเงี้ยเราก็เสียใจกับมันนั่นแหละ อ่ะมาต่อกัน เก็บความเสียใจเอาไว้ อันนี้ เดี๋ยว ใช้การไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ทรงเสื้อ มันเป็นทรงปี 2009 ตัวนี้ใช้ในรายการ King Cup นะครับ ใช้ในรายการ King Cup ใช้ ทรงเสื้อ ที่ใช้แข่งในลีกจะเป็นอีกโลโก้หนึ่งนะอันนี้ก็จะเป็นโลโก้แบบ ที่ใช้ในรายการ King Cup เอ้ย Queen's Cup นะครับ จะเป็น นี่เจ้าแซมรณชัย รณชัยรังสีโยนะครับ แล้วก็ติด โลโก้อันนี้คือจากโรงงานเลยนะโรงงานเขาส่งมาให้นะครับ นี่ ตัวสปอนเซอร์จะเป็นตัวสกรีนนะเป็นสีพิเศษเลยนะตัวเนี้ย นะครับ โฟ เก็บ อ่ะ TOT ตัวหนึ่ง ตัวนี้ดูยัง อันนี้สีส้ม นี่สีส้มสีส้มอันนี้ทีมเหย้าอันนี้ทีมเยือนเอ้ยนี่ทีมเหย้า นี่ทีมเยือนอันนี้ เดียโดล่านะครับทรงเหมือนกันไม่ต้องแกะนะ แกะไหมดูไหม ดู อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าเราใจไม่ถึง เนี่ยคือเจ้าเสื้อใหม่เขาจะมีแบบที่ใหม่ๆแบบไม่ได้แกะก็จะมีตัวกระดาษเนี่ย ไว้แบบป้องกันสปอนเซอร์ซึ่งแบบ เนี่ย โลโก้อะ อย่างที่เห็นนะครับมันก็ถ้าเก็บไว้นานแบบไม่ดีอ่ะผมก็โทษตัวเองอ่ะผมก็เก็บไม่ดีอ่ะแหละ ก็จะเป็นแตกๆเนี่ยแหละอันนี้ เนี่ยทรงปีนี้ผมว่าเดี๋ยวดอลลาร์ทำออกมาค่อนข้างสวยนะครับ ราคาป้าย690นะครับ ตัวนี้ นี่สวยดีนะครับ รู้สึกจะ นักเตะดังๆก็มีนะประกิตดีพร้อมน่าจะยังเล่นชุดนี้อยู่นะ เมื่อก่อนจะเป็นค้นหนวดนะ มาราโดน่าเมืองไทยนะชื่อจริงชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ เก็บไว้นะครับจะหมดแล้ว อันนี้ท่าเรือ นี่ก็ดูแล้ว อ่ะท่าเรืออีกแล้วอันนี้นี่ไงอย่างที่บอกว่า ไอ้โลโก้ตัวเนี้ยมันเป็นสปอนเซอร์ตัวนี้จะเป็นการท่าเรือหรือจะเป็นมิตซูบิชิหรือจะเป็น โค้กเป็นอะไรนะ อะไรวะ ไอ้นั่นอะ คาราบาวอะคาราบาวแดงก็ได้นะครับ มีหลายตัวเหมือนกันนะครับ ใครจะเอาก็ inbox มานะครับแต่ไม่ขายนะเอ้ย ใจเย็นนะ นี่การท่าเรืออีกตัวนึงสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ นี่ราชบุรี เดี๋ยวแกะให้ดูตัวนี้ นี่ราชบุรีใช้ คัปป้านะครับตัวนี้สวยเดียวโลโก้สวย ออกแบบโดยพี่ออส <laughs> นี่ ป้า นี่เป็นทีมเหย้านะเมื่อก่อนเขาใช้สีนี้นะ ราชบุรี ก่อนที่จะมาเป็นแบบสีส้มนะราชบุรี นี่ยังเหมือนยังเล่นลีกภูมิภาคอยู่นะตัวนี้ นี่การไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ นี่ สังเกตโลโก้นะนี่เป็นโลโก้ เอเลี่ยน <laughs> ก็จะมีแบบนะโลโก้เอเลี่ยนโลโก้มนุษย์ไฟฟ้า นะครับอันนี้เป็นทหารบกนะ ทหารบก เมื่อก่อนใช้สโมสรฟุตบอลทหารบกนะครับยังไม่ได้ใช้อาร์มี่อะไรเงี้ยยังไม่ได้ใช้ยังใช้แบบชื่อไทยๆอยู่เลยนะ ครับนี่สปอนเซอร์ Acer นะครับเครื่องคอมพิวเตอร์ อันนี้โค้กบางพระครับโค้กบางพระอันนี้ทีมเหย้าเลยนะตัวนี้หายากแล้วตัวนี้ โค้กบางพระนะครับก่อนที่จะมาเป็น สโมสร พัทยายูไนเต็ด แล้วก็จะมาถึงสมุทรปราการซิตี้นะปัจจุบันนี้ก็จะเป็นตัวนี้มาก่อน โค้กบางพระนี่โลโก้เป็น พญายมนะครับ โอเค โค้กบางพระ ใหม่ๆอยู่ในห่อนะ นี่ก็เหมือนกันนะครับโค้กบางพระ ทำซ้ำก็ไม่ต้องดูนะ ศรีราชาตัวนี้ดูยัง ไม่แน่ใจแกะให้ดู นี่ศรีราชาตัวนี้แคสปอต ครับ โอเค ศรีราชาเนี่ยเขาจะเป็นพันธมิตรกับชลบุรีอะล่ะก็จะเป็นแบบนักเตะวัยหนุ่มอะไรเงี้ย จะเป็นแบบเด็กๆเยาวชนช่วงอายุ 18 19 20 21 ก็จะอยู่เล่นอยู่ศรีราชา แล้วก็จะค่อยมาเล่น ชลบุรีพอแบบคนไหนดีๆชลบุรีก็จะดึงไป สมัยก่อนก็จะเป็นทีมพี่ทีมน้องกันเขาจะเรียกกันอย่างนี้นะในวงการฟุตบอลนะ ข้อมูลผิดถูกไงขออภัยด้วยนะครับแต่เขาก็จะเรียกกันประมาณนี้แหละทีมพี่ทีมน้อง ชลบุรีมีศรีราชา อันนี้สโมสร ตำรวจนะครับตำรวจเมื่อก่อนตำรวจเป็นสโมสรตำรวจเลยละ นะสโมสรตำรวจ สวยดีตัวนี้นะครับไม่มีขายแล้วตัวเนี้ย ใครมีก็เก็บไว้ดีๆนะ นี่ ฐานบกอีกตัวหนึ่งนะครับ ฐานบกอีกตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้ ที่ฮือฮามากก็คือนี่สปอนเซอร์เป็น นิตยสาร FHM นะครับก็คือมีแบบหนังสือผู้ชายอะว่าบิวหน่อยมีแบบนางแบบสวยๆนะครับใส่ นี่สวยดีตัวนี้นะครับ ยาวๆนะมันจะจบแล้วเหลือตัวสุดท้ายแล้วอันนี้ โอ้โห อันนี้อ่ะนี่ ปีสุดท้ายของธนาคารกรุงไทย นี่ธนาคารกรุงไทย เมื่อก่อนนี่โลโก้เนี่ยแค่นี้ นะครับ เป็นปีสุดท้ายที่ใช้การสปอร์ตนะครับเพราะว่าปีต่อมาก็ใช้ Adidas มั้ง ใช่ไหมที่เขาได้รองแชมป์ ปีนี้รู้สึกจะได้รองแชมป์ไทยลีกนะแล้วก็ได้เป็นเล่น AFC อยู่ โอเคหมดแล้วนะครับสำหรับลังที่3เรียกว่า เนี่ยหมดจริงๆเรียกว่ามาราธอนจริงๆนะสำหรับ ลังที่3นี้นะครับแบ่งเป็น3 EP มาอันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากสำหรับการติดตามซึ่ง ลังแตกอะลังนี้ผมบอกเลยว่า ให้ดูกองเสื้อ เยอะมากเลย นี่ก็ขอบคุณทุกคนมากสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ พูดคุยกันนะใครที่ชอบสะสมเสื้อบอลไทยกันก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันว่าอ่ะตัวนี้เป็นยังไงตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ส่วนใครจะซื้อติดต่อขอซื้อเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ นะครับสนุกสนานเหมือนเดิมนะครับสำหรับการเปิดลังสุ่ม เสื้อบอลไทยซึ่ง ผมลืมไปแล้วว่าสะสมตัวไหนไว้วันนี้ก็มารื้อฟื้นความทรงจำ เพื่อให้รู้ว่า เชี่ยเสื้อกูเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไม่ธรรมดาการสะสม ไว้ดูเล่นนะครับวันนี้ก็เอาออกมาดูเล่นแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับว่า คนที่แบบสะสมเสื้อบอลไทยจริงๆ ก็มีเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ มีปัญหาอย่างเสื้อเนี้ยเสื้อชัยนาทเนี่ย โลโก้ก็พังมาแล้ว ก็เดี๋ยวต้องหาวิธีซ่อมนะมันก็มีวิธีซ่อมของมันอยู่แต่มันก็จะไม่ original ไงนะ คนที่เก็บก็ อยากได้เสื้อแบบ original เก็บไว้ดีๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากสำหรับการติดตามเหมือนเดิมนะครับก็มีอะไรก็พูดคุยกันคอมเมนต์มาได้ในใต้คลิปนี้นะครับก็ยัง พูดคุยกันได้หรือว่าไปคุยกันได้ที่ทางเพจนะครับเล่าเสื้อเป็นเรื่องนะครับของผมเองนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณทุกคนมากนะครับและกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้ามีคลิปใหม่ก็มันก็จะแจ้งเตือนก่อนละนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับขอบคุณจากใจเลยแล้วก็เดี๋ยวลังหน้าจะเป็นอะไรยังไงติดตาม ชมกันต่อนะอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ